手を伸ばし抱き留めた激しい光の玉、輝いて消えてった未来のために託された幸せと約束を超えてゆく、振り返らずに進むけど。
บันไดนาโมโกะเอนเตอร์เทนเมนต์ โคตรคิดถึงเลยเกมนี้ เคยเล่นตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แต่เพิ่งโผล่ในคูแอป ไอ เจ็ดสิบแปด มาขึ้นบนฐาน สไตรฟรีดอม จัสตินกันดั้ม วิงกันวิงซีโร่กันดั้ม แล้วก็ไอ้เจ้าสี่ปีก ยูนิคอร์นกันดั้ม กันดั้มเอ็กเซีย เซต้ากันดั้ม บาบาทอส แซกุ มา ฮุบลูกทีสาตัน อือหือเท่มากครับผม ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Ruangrit CH นะครับผม ขอต้อนรับสู่เกม Mobile Suit Gundam Mobile นะครับผม ซึ่งที่เราเห็นบนหน้าไตเติ้ลของรูปนะครับผม มีเอ่อ Strike Freedom Zeta Exia อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด Double Zeta Barbatos จี พี ศูนย์ Wing Zero และ เอฟ เก้าสิบเอ็ด นะครับผม ไอ้ตรงบนลืมชื่อหมดแล้วเพราะว่า ไม่ได้ดูภาคซีดนานแล้วอ่ะ โอ้โห เข้าเกมเลยดีกว่าครับผม โห เสียงอัมบูโรเขาคิดถึงเลยเกมนี้ ว้าว <laughs> เอ้ย แต่ว่า รูปหน้าปกสวยนะ โอ้โห รูปร่างนี่มัน อาร์ จี ชัดๆนี่นี่หว่า โอเค อ่านไม่ออกครับ ภาษาจีน
では早速始めていきますね。
<coughs> เกริ่นไว้ก่อนว่าเกมนี้เป็นเกมของจีนนะครับผม
まずは移動方法の説明を行います。
เคยอยู่ในสี่สามเก้าเก้า แต่คราวนี้ไม่เจอในคูแอปครับผม และที่เรารู้ครับผมสามารถล็อกอินรหัสจาก Facebook ได้นะครับผม อันนี้ภูมิใจมาก โอเค โอ้ เคลื่อนไหวได้ดีกว่าโทรศัพท์เก่าที่เคยเล่นซะอีกครับผม
やりました。次は
คือต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าตอนที่ผมเคยเล่นตั้งแต่ช่วง สองพันสิบเจ็ด อ่ะ
ブーストによる
โคตรแหลกเลยครับผม แต่ว่า Android เก้า ผมอยากทำให้พ่อผิดหวังนะลูก งอพุงตัว โอเค หลักการเหมือนกันนะครับผม
やりました。次はブーストによるジャンプを停止した状態で画面右下のブーストボ、ブーストボタンを長押
โอเค มันไอรูปร่าง รูปร่างโมเดลนี้ครับผม มันคล้ายกับอันนี้เลย ทั้ง อาร์ จี เอ็ม จี เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ครับผม เพราะว่าเป็นแบบของกันดั้มไซส์หนึ่งต่อหนึ่งครับผม แต่ว่าปัจจุบันไปอยู่ในสวนสาธารณะที่ใดที่หนึ่งแล้ว เพราะว่าเขาสร้างอันนี้ครับผม ยูนิคอร์นกันดั้มไซส์หนึ่งต่อหนึ่งมาอยู่ที่โตเกียวแทนนะครับผม อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ ใช่เลยบักหลักการเดียวกันเลยครับผม โอเค ถึงไม่ต้องสอนก็รู้เพราะว่าหลักการมันเหมือนกับ
次は攻撃方法の説明を行います。画面右下の射撃ボタンを押すと前方の敵モビルス
ทุกๆเกมที่ผ่านมาเกี่ยวกับกันดั้มนะครับผม Beam Rifle
お見事です。
โอ้ คุณปู่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง อะไรแซกกุรุ่นที่สอง
ターゲットは格闘攻撃の範囲内にいます。次に
โอเค ถ้าเคยถ้าใครที่เคยดูกันดั้มภาคแรกๆนะครับผม
格闘スキルを行ってみましょう。
เพราะว่าองค์กรซีออนนะ สร้างหุ่นที่ชื่อว่าแซก ส่วนองค์กรสหพันธ์โลกได้สร้างหุ่นต้นแบบตัวแรกนั่นก็คือ ไอ เจ็ดสิบแปด นะครับผม ถ้าเราดูในซีรีส์ครับผมจะมีหุ่นสามตัวนั่นก็คือ ไอ เจ็ดสิบแปด กันแท้ง กันแคนนอนนะครับผม ส่วนเหล่าซีออนเหรอ แซกหนึ่งกับแซกสองนะครับผม
射撃格闘のスキルをうまく使いこなして。
แต่แซกกัวมีเยอะมากครับผมถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าเคยดูอะไร Beam Saber อืม กดอีกที นี่ไง โอ้โห เออ มีการ critical อันนี้คือเอาให้มันตายว่างั้น
お見事です。
เฮ้ยเอ้ย โอ้โห
敵からの攻撃です。
โดนยิง ทำอะไรไม่ได้หรอก
点滅している際。
เพราะมันคือ White Mobile Suit หรือปีศาจสีขาว ฮึบ หลบแบบดิจิตอล อีกข้างหนึ่งหลบแบบไดโนมอน
やりました。
โอเค เฮ้ย โห ขวาน
防御を成功させる。さらに相手をひ
โอเค ใช้โล่บล็อกอ่า
やりました。
โอเค เรียบร้อย
次はスキルによる画面右下モビルス
โอเค การควบคุม อะไร อ๋อ Mega Cannon อันนี้อะไร อ๋อ shooting นี้ shooting แบบสองมือ แต่ไม่ไม่ไม่ โอเค เลือดเหลือยี่สิบเอ็ด ไป อือ เฮ้ย ยังรอดอยู่อีกเหรอ เอาจริงดิ เฮีย เอ้า ฟันไม่เข้า นี่ไง ฟันเข้าแล้ว โอเค หึ
以上で
แดงๆนั่นอะไร อ๋อ ชา
基本
สีแดงแรงสามเท่า มีแต่แกคนเดียวสินะ ชา แกนะแก ชา แกนะแก เอา Beam Rifle ไปยิงมัน ชา โซเลกา เฮีย โอ้มันหนีเฉย ต้องเลยตาม ชา แกนะแก เออ เออ โอ้โห ปลาหอกโดนพอดีเป๊ะ
の殲滅を確認。
เออ
お疲れ様です。
ภาคชา counter attack คงไม่ต้องโผล่มาครับผม ตายคาที่ อือหือ หัวเป็น perfect grade เฉย ฉากไอเจ็ดสิบแปดสู้กับกลุ่มดอมนะครับผม อ่า ลูกถีบ ลูกถีบดาวหางสีแดงแรงสามเท่า ครับผม มันแดงไม่พอครับผม จนต้องพูดว่าแดงแรงสามเท่า อะไร อ๋อ กราฟิกเหรอ หรือว่าอะไร อันนี้อะไรวะ ดูเหมือนว่าความต่างของหุ่นมันแตกต่าง อ๋อ คุณภาพกราฟิกนะครับผม
新しい機能が追加されました。確認を新しいモビル。
อ๋อ โอเค งานนี้กาชามีตัวอะไรบ้าง ขอให้ฟรี โอ้โห หน้า theater นี่กลุ่มซีดทั้งนั้นเลย ซีดเต็มเต็ม โอเค แซกของชาครับผม โอเค อ๋อ ไม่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  โอ้โห เพียบเลย เออ รู้แล้วให้กด
出撃するモビルスーツを格納庫では。
โอเค หน้าหลักนะครับผม น่าจะเป็นกาชาการันตีหลักของบาบาทอสนะผม เพราะว่าหน้าตัวแม่งขึ้นขึ้นมาครับผม
注意してください。
โอเคครับผม ลงแซกลงทีมนะครับผม ซึ่ง อัมโลกับชาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ
それでは。
นานี้ อามาโลมันต้องตีกับชาไม่ใช่เหรอ อามาโลกับชาอยู่ด้วยกัน ใช่ โอเคครับผม ผมเคยเล่นแบบฉบับ multiplayer ครับผม lag มากๆ โอ้โห เมืองของ ดับเบิลโอ กันดั้ม โอเค คืออะไร อ๋อ ต้องรอ โอเคครับผม มีการสู้แบบออนไลน์ด้วยนะครับผม หรือ Arena Battle นะครับผม หนุกเหมือนกันครับผม อ๋อ อืม โอเค ลื่นอยู่ ลื่นอยู่ครับผม ไม่แหลก โอเค เข้า เข้าปะทะนะครับผม โอเค อ่ะ shooting เฮ้ย หลบหลบหลบ ล็อก โอเค ไม่โจมตี เฮ้ย อืม โอเค เอานัด เอานัดนี้ไปกินก่อน ปึ๊บ อ่า ไม่โดน จุก จุก <laughs> เฮ้ย เฮ้ย มันสวนกลับ อืม shooting จบด้วย cannon เฮ้ย ไม่พอ ฮึบ นี่ไงหวด โอ๊ย ไปนึง เออ หวดด้วย beam saber ปาด้วยหอกครับผม คราวนี้ คลาสเซเบอร์แลนเซอร์มาครับผม โอเค อ๋อ ตัวที่สองชา อัสนาเบอร์ เออ หลบ โอเค บึ้ม เนี่ย ชาแกนะแก ชา เอ้ย เฮ้ย โอเค ฮึบ เฮ้ย หนีก่อน เฮ้ย เฮ้ย ไม่ทัน เอาเลย ทัน ทันอยู่ ยิง เออ ยิงทะลุข้างหลัง ฮึบ หลบก่อน จังหวะนี้ ฮึบ ไม่ทันละ ฮึบ จังหวะนี้ครับผม ล้ม ล้ม ฮึบ เออ จังหวะ ปึ้ม อืม ยอด อืม เท่มากครับผม เอ็ม วี พี
作戦成功です。
ครั้งแรกดีใจครั้งต่อไปถ้าเจอของจริงนี่ไม่น่ารอดนะครับผม <laughs> อะไร ให้กดโฮมป่ะเนี่ย โอเค
お疲れ様です。
โอเค level up
作戦行動。
เล่น Sword Art Online มากไปนี่ติดคำคำนี้ครับ
作戦行動を確認してください。
อะไรอ่ะอ่ะฮะ เข้ารูปกันดั้ม อ๋อ โหมดซ้อม ใช่ไหม น่าจะเป็นโหมดซ้อมนะครับผม Beam Saber ฟัน จุ๊บ เพื่ออัตรา critical โจมตีเหรอ โอเค อ๋อ เราต้องลอง เราต้องทำเอาเองด้วยครับผม หนึ่ง ไม่เนี่ย หนึ่ง อ๋อ ดาบคู่ครับผม ไป ไปเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ เออ หวด เฮ้ย เมื่อกี้ทำ Dual Blade ยังไงอะ ฮึบ ฮึบ อือกะจะ Starburst Stream ซะหน่อย น่า Justin กับ Freedom
お見事です。
โอเค เออ กดดิ
お疲れ様です。
โอเค เข้าอีกรอบเหรอ รับของรางวัล
作戦行動を確認してください。
ได้โมบิสูตมา กดกล่อง กดอีก
作戦行動。
กดเข้า ไอตัวนี้จำไม่ค่อยได้ครับผม จากภาคไหนวะ น่าจะภาคซีหรือเปล่าวะ จำไม่ได้ ไม่ค่อย เรื่องกันดั้มซีจะดูน้อยที่สุดแล้ว อ๋อ ชาร์จ อ๋อ ต้อง มันต้อง อ๋อ กดค้าง ใช่ใช่ จำได้ละ กันดั้มซีจริงๆด้วย อ่ะ โอเค อ๋อ โอ้ อืม ยิงรัวๆครับผม จังหวะนี้ โอเค ชาร์จ โอเค ปล่อยของ อ่า ลำแสง hyper mega particle อืม missile เต็มเหนียว กรุ๊ปจากภาคแรก
お見事です。
จนถึงภาค Zero Eight อ๋อ มูนกันดั้มโผล่มาเท่มาก รับของ เลเวลอัพ
新しいモビルスーツが配備されました。特性をつかむまで
โอเค โอเคเอาเอาลงเลยครับผม
まだ役立ちですよ。作戦行
จำไม่ได้ว่ากาชาเกลือหรือเปล่าครับผม
作戦行
ถ้าเกลือนี่คือสุ่มแทบเป็นแทบตายอะ เค็มแน่นอนครับผม เกลือ อ๋อกลับเข้ามาโหมดฝึกอีกแล้ว โอเค อ๋อ Beam Rifle Grenade Launcher อ่า missile เต็มครับผม โอเค มา ลุกขึ้นมาชา Beam Rifle อืมปืนใหญ่ mega จบด้วย missile ไม่โดนหรอ โอเค เอาของไปกิน โอเค ทำได้แล้วครับผม ว้าว เล่นยาวแน่นอนงานนี้
お見事です。
สำหรับแฟนๆกันดั้มนี่ถูกใจสิ่งนี้
お疲れ様です。
โอ้โห โกเฟมก็มา รับของ เอ้ย ข้าจะว่าเป็นตั๋วนะครับผม
新しい次は画面の
โอเค อะไร อ๋อ เลื่อนขั้นเหรอ ได้พิมพ์เขียวมาใช่ไหม กาลาด System Starting อู้ ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน แต่กราฟิกก็สวยมากครับผม วงการเกมมือถือก็ต้องสั่นสะเทือนเมื่อมาเจอกราฟิกนี้ สวยจริงๆครับผม
やりました。
เย้ยมาสตาร์โอเค
モビルスーツ。
เนี่ยผม detail เหมือน อาร์ จี มากครับผม กดดูโมจุดตัวถัดไปไม่ได้เหรอ ช่างมัน อ๋อ อันนี้น่าจะอัพค่าสถานะของอาวุธนะครับผม
やりました。
เพื่อให้ damage มันแรงขึ้น รับของ อ๋อ เฮ้ย พิมพ์เขียวงี้ ได้วิตอรี่กันดั้มหรือเปล่าพิมพ์เขียวเมื่อกี้ชัด
新しい機能、友軍との。
ชัดเลย โอเค เข้าภารกิจอีก คราวนี้ สอง วี สอง นั่นคือการใช้ mobile suit สองตัวหรือเปล่า หรือว่า อ๋อเปล่า สองสอง ครับผม ซึ่งแข่งกับ เอ ไอ ครับผม สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย คิดถึงมากเกมนี้ อ๋อ ไอตัวกะลามะพร้าวครับผม ความสามารถนี่คือสามารถดำน้ำใต้น้ำได้นะครับผม <coughs> ไอตัวกะลามะพร้าวนี่โผล่เกือบทุกภาคนะครับผม ล่าสุดโผล่ภาคนี่ Thunderbolt Gundam นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ
次は
โอเค
戦闘が
อ๋อ
やりました。
เฮ้ยมาสเตอร์
それでは。
โห เลข นี่พลังชีวิตเรา สองพันสอง ครับผม ถ้า สองพันสาม นี่พีคเลยนะ ปีที่ผมเกิดพอดี นี่ไงฟันทิ้ง มาด้วยหอกเลย เออ โอ้ยโอ้ย ไอ้กะลามะพร้าวหัวโขก บล็อกไม่ทันเมื่อกี้ นี่ไง เอา เดี๋ยว เดี๋ยว อีก เอ้ย อีกหัว เป็นไง มานี่ มานี่เลย มา ฮะ อยากโขกใช่ไหมฮะ ฮะ เอาบี เฮ้ย เอาเมกาลันเชอร์ไปกิน เฮ้ย อืม บล็อก ฮึบ หลบ นี่ เฮ้ย บล็อกไม่ได้ โอเค ล้ม <laughs> ล้มทั้งคู่ มา อืม เออ โดน โอเค เหลือแค่ อ่ะอ่ะโดนสถานะไฟฟ้าช็อต หลบก่อนหลบก่อนฮึบนี่ไง shooting Beam Rifle และจบด้วยเฮ้ยมันยังไง เฮ้ย ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน Beam Saber ซะหน่อย เอา Mega Launcher ไปกิน อ๋อยังไม่จบ เออเฮ้ย ตัวอะไรวะ ดูไม่ชัดปะเนี่ย Red Flame เหรอ อ๋อไม่ใช่ กันดั้ม Mark สองจากภาคเซต้ากันดั้ม มาไอ้ Mark สองมาเจอคุณปู่หน่อย อุ้ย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  อืมคิดว่า Mark สองเก่งเหรอฮะ คิดว่ารุ่นใหม่กว่าเจ๋งเหรอคราวนี้ตัวอะไรอีกวะ ดูก่อน Mark สองตัวเดิมใช่ไหม ใช่ แล้วจากนั้นเปลี่ยน Mark สองมาขับเซต้าฮึบอะไรฮะอ่ะ คิดว่ารุ่น เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนไปไหนฮะคิดว่ารุ่นเนี่ยคิดว่ารุ่นใหม่ คิดว่ามาเทียบคุณปู่ได้เหรอฮะ สมควรแล้วล่ะ ที่สหพันธ์โลกให้เปลี่ยนมาเป็นเซต้ากันดั้ม <laughs> อือหือภาพที่น่าจดจำแซกกับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด
作戦成功です。
เดือดจริงครับผม แต่ถ้าไอพีกว่านี้นะ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปดปะทะยูนิคอร์นนั่นแหละ ลูกรักของบันไดนาโมโกะทั้งสองตัว
ミッション画面の確認をお願いします。
ไอตัวนี้ จากภาคไอรอนบอทใช่ไหมไอสีขาวเนี่ย
新しいパイロットを入手。
ดูเว็บแรกครับผม ไม่ใช่รีบอร์นกันดั้มจากภาค ดับเบิลโอ นะครับผม อ่ากดกาชา คราวนี้เป็นกาชานักบินนะครับผม คราวนี้ได้ใคร อ่าอาโมโลครับผม ใช่อาโมโลผู้ที่โดนตบหน้า แล้วก็ไม่ยอมรับครับผม จำได้เลยคำพูดติดปากอาโมโล
新しい機能がつい
นี่แกกล้าตบฉันนั่นเหรอ ขนาดพ่อของฉันยังไม่เคยตบฉันเลยนะ แหม
が開放早速。
แล้วมันก็เป็นมีมจนได้ครับผม อ่า นักบิน ไงอาโมโลผู้ที่ไม่อยากโดนตบหน้า
こ
<laughs> ตำนานครับผม โอเค
こちらのパ
เลื่อนขั้นครับผมกาลา System Starting
モビルスーツに特定のパイロットを登場させると、
โอเค ใช่ เหมือนลายกันดั้มวอลครับผมแต่ว่าผมเอา
それでは。
เออ นี่ คืออะไรเดีย ในลายกันดั้มวอลผมเอาเซสนะเอฟเซนักบินจากภาคดับเบิลโอไปใส่ไว้ในหุ่นยูนิคอร์น
した際
และเอา
覚醒ボタンを押せば
นักบินหุ่นยูนิคอร์นที่ผมชื่อบานาร์ดไปใส่ไว้ในตัวเอ็กเซีย
移動時の硬直状態をキャンセルすることができます。
เป็นไง เอานักบิน
必殺
นักบินสองคนสลับโมบิลสูท
覚醒ゲージが最大となります。
อะไร อี เอ็กซ์ โฮกุเหรอทำให้ตายอ๋อ
必殺技は
ความสามารถของนักบินนะครับผม โอ้ Final Shooting ครับผมจากตอนสุดท้ายนะครับผมสู้กับซีออง
必殺技は非常に強力で不利な戦場ぜひタイ必殺技。
เขาคิดถึง ท่าในตำนานนะครับผม
僕が一番ガンダムをうまくうかつなやつめ。
ฮึบอ่าจบด้วย Final Shooting โคตรคิดถึงเลยท่านี้
そこ。
เป็นฉากที่ ไอ เจ็ดสิบแปด แขนขาดหัวขาดครับผม
すべての操作方法を身につけましたね。
แล้วก็ยิงซีอองตอนสุดท้ายนะครับผม
お疲れ様でした。
แล้วมันก็เป็นเนื้อเรื่องต่อจากเซต้าเลยครับผม
早速。
กดกล่องอีกแล้ว โอ้ คราวนี้โมบิสุด อันนี้คืออิสระแล้วใช่ไหม โอเค กาชา กาชา อันนี้กาลาด <laughs> กาลาด ไม่ใช่กาชา โอ้ เซต้า เอาจริงภาคซีนี่มีอยู่หลายภาคมากนะครับผม
日付が変わり、お疲れ。
แต่ว่าไม่มีบางภาคที่เป็นอนิเมะ แต่ส่วนมากจะเป็นในมังงะนะครับผม อย่าง White Flame นะครับผม บอกเลยดาบโคตรยาวเลยครับผม กาชา กาชาอยู่ไหนเอ่ย อ๋อเนี่ยกาชา ขอดูหน้าโบพิสูจน์หน่อย ว้าว อันนี้อะไรการตี มีวิง มีดับเบิลเซต้า ไซโคแซกุ บลูเฟม โกเฟม จำไม่ได้ นี่ก็ลืมชื่อ อันนี้ G Safe Gundam โห เพชรเยอะ เยอะมาก ไงต่อ อยากกดสุ่มนะ อยากได้ Mobile Suit ผมอยากได้นี่มากกว่า Perfect Ability แต่มันยังไม่มา เอ๊ะ ใช้ได้ยัง อ๋อ ตั๋ว Pilot กับตั๋ว Mobile Suit นะครับผม อันนี้ตั๋วของอันนี้ V-Dash หรือ Victory Gundam นะครับผม เอาละครับ ท่านผู้ชมเป็นไงกันบ้างเกี่ยวกับการรีวิวเกม Mobile Suit Gundam ในฉบับ Mobile นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องของผมด้วยนะครับผม เพื่อกำลังใจในคลิปต่อๆกันไปนะครับผม หากว่าใครที่เป็นแฟนกันดั้มก็อย่าลืมติดตามกันในช่องของผมด้วยนะครับผม ว้าว ดูจากรูปนี้มีรูป เอ่อ อะไร Avalanche Exia ด้วยนะครับผม น่าจะเป็นตัวล่าสุดของเกมนี้ครับผม ตัวละครนะครับผม ซึ่ง Avalanche Exia ครับผมก็น่าจะเป็นตัวเชื่อมต่อของภาค The Movie นะครับผม จากนั้นก็กลายเป็น Exia Repair โฟร์ นะครับผม ว้าว เฮ้ย อยากได้อะ อ๋อ ต้องใช้ตั๋ว โอเค ก็ไม่มีอะไรแค่นี้ครับผมก็ เอ่อ ตีหนึ่งกว่าๆนะครับผม ไม่ได้อ่ะ